มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งพี่มันเป็นความสุขเอาง่ายๆพี่รอยยิ้มบนท้องถนนนะพี่อันนี้ผม คติประจำใจผมเลยรอยยิ้มบนท้องถนนผมขอเป็นผู้ให้ ลูกค้าเรียกโบหรือเปล่าครับ ถึงแล้วครับคุณลูกค้าลงได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องเวฟแล้วป่ะ
ได้กันเบรกแล้วจะจอดเลยแล้วกัน โอ้ย ไป
ไม่ต้องมองกล้องนะ
แล้วกล้องมาไหมพี่ไม่ให้ผมมองกล้อง
ไม่ต้องมองไม่ต้องสนใจคุยกับผม
อ๋อ
ก่อนออกไปขับรถต้องเตรียมตัวไงบ้าง
ก็เนี่ยพี่เช็ดรถเช็ดแค่แบบไม่มีฝุ่นเพราะว่ารถมันสวยอยู่แล้วพี่ธรรมดา
ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
เราวิ่งกลางวันใช่ไหมครับผ้าบัฟแล้วก็โม่งแล้วก็หมวกกันน็อกแล้วก็หมวกลูกค้าแล้วก็หนึ่งอย่างเลยพี่ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบีบแตรอะไรอย่างเงี้ยไฟสูงเราจะได้แบบรู้ไงพี่แล้วก็หนึ่งอย่างเลยพี่ลมยาง ลมยางหน้าลมยางหลังอีกอย่างที่สำคัญที่ลืมไปไม่ได้เลยสำหรับ creator มือใหม่นะครับ กล้อง Insta 3650 นะครับไว้เก็บไว้ถ่ายแล้วก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วก็หมุนปรับ แล้วก็หนึ่งอย่างสำคัญมากการพักผ่อน พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนออกจากบ้าน ถ้าเกิดรู้ว่าไม่เต็มที่อย่าออกเลยพี่เพราะว่าเราต้องไปเจอกับรถเยอะๆแดดร้อนๆแล้วก็ไปลุยงานได้เลย ก่อนหน้านี้ผมมีอาชีพขายหมูปิ้งครับพี่ ขายหมูปิ้งกับคุณแม่แล้วก็แฟน3คนนะครับแล้วก็ได้แบบว่าเล่นโทรศัพท์ถ่าย TikTok เนี่ยแหละพี่เจอช่องทางการแบบหารายได้เสริมมาขับแอปพลิเคชันรับส่งผู้โดยสาร ชีวิตเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะเลยพี่จากที่ขายหมูปิ้งได้วันละไม่กี่พันขับในระยะเวลา 8-10 ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นเงินค่อนข้างที่จะเยอะครับผม
วันหนึ่งขับกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณ10 ชั่วโมงครับพี่10 ชั่วโมงขั้นต่ำ
เรามีเป้าหมายในแต่ละวันไหม
เป้าหมายในแต่ละวันผมเหรอผมจะต้องหาเงินเข้าบ้านให้ได้วันละ 2,000 ครับเพื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วก็หักค่ากินต่อวันก็จะเหลือประมาณ 1,100 ใช่พี่ ถ้าเกิดไม่ได้ตามเป้าหมายก็คือถ้าเกิดเราไม่ไหวแล้วเราเพลียแล้วอย่างเงี้ยมันสู้ไม่ไหวแล้วเราก็ต้องเข้าบ้านแล้วก็ค่อยเอาใหม่พรุ่งนี้พี่
แล้วสิ่งที่ยากที่สุดในการขับรถนี่คืออะไร
สิ่งที่ยากที่สุดก็คือสมาธิต้องดีมากและอีกอย่างเราต้องอ่านใจคนได้ด้วย ไม่ใช่แค่อ่านใจคนนะพี่อ่านใจตัวเองแล้วก็สมาธิของตัวเองเนี่ยต้องดีมากนะ
ทุกวันนี้อะไรคือแรงบันดาลใจและอะไรคือความสุขของพี่
แรงบันดาลใจผมเหรอพี่ตื่นนอนมาเนี่ย เห็นหน้าแฟนตัวเองไงพี่แล้วยิ้มแล้วออกไปทำงานพร้อมกันกินข้าวพร้อมกัน อันนั้นคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมทำงานในทุกวันได้ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบ มุมของลูกค้าตลกเฮฮาสุขปาร์ตี้อะไรกับในบนรถเราอย่างเงี้ยก็สุขมันก็มีความสุขดีแบบคุยกัน enjoy energy แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะพี่แล้วก็แบบปรับเข้าหากันอย่างเงี้ยแล้วเราชอบในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วไงพี่มันก็เลยแบบดูแบบว่าไม่ fake ไม่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยตลกชอบตลกเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดแฮ่
ลูกค้าไปไหน
พาลูกค้าไปส่งนี่ครับพัทยากลางครับพี่เอ้ยพี่ไปไหนครับเนี่ย โอ้ยตากล้องหล่อเนี่ยโอ้โหก็หล่อเลย อาจจะเป็นเพราะว่าในอนาคตผมวางในอนาคตไว้ว่าผมคงไม่ขับรถแบบนี้ไปตลอดและอีกหนึ่งอย่างผมก็มีพี่ชายผม พี่เต่าวันดีระบบอะครับพี่เขาก็คอยแนะนำผมว่าเอ้ย เราซื้อกล้องมาทำแบบนี้กันดีกว่าไหม ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่ว่ามันไปได้ไกลผมก็กลับไปนอนคิดพี่ กลับไปนอนคิดพักหนึ่งก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างก็เลยไปซื้อมาเลยครับพี่ ไปซื้อกล้องมา เพื่อมาถ่ายคอนเทนต์แล้วลักษณะถ่ายคอนเทนต์ของผมอะผมเป็นคนที่มี energy ในมุมตลกอยู่แล้วใช่แค่นั้นเองครับพี่ก็เลยแบบเกิดคอนเทนต์พวกนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่ติดแกล้งไงพี่ไปติดแกล้งไงผมรู้ ในกระขำไม่เลิกเลยดูนี่เนี่ยเอ้า ค่ารถ27ครับ entertain 100 บาท ไม่ทอนแล้วกันทีนี้อ่ะ เป็นช่วงตอนขับรถแล้วคุยกับลูกค้านั่นคือ real มากอันนี้แบบที่คุยกับลูกค้าตลกไม่มีการเตรียมพี่ถ้าเกิดลูกค้านั่งอยู่บนรถผมอะแต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ใส่หน้ากากเป็นคอนเทนต์ใส่หน้ากากตลกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบมีเตรียมกันบ้างนิดหน่อย แต่บางทีก็แบบพุ่งเข้าไปเลยพี่พุ่งเข้าไปหาลูกค้าพุ่งเข้าไปหาคนอยู่รอบข้างเลยให้แบบให้เขาเห็นแบบว่า อะไรมันทำอะไรกันทำไมมันตลกจังเลยรอยยิ้มบนท้องถนนอะไรประมาณนี้ครับพี่พี่ว่าผมหล่อไหมหล่อไหม
หล่อ แก๊ปหล่อค่ะแก๊ปหล่อ
รอจ้าพ่อคุณ
ยากไหมการที่ตัดคลิป
ครั้งแรกอะพี่ยากมากพี่แต่พอตัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะชินมันจะรู้มุมรู้เหลี่ยมการตัดอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องคิดยังไงบ้างไหมว่าอะไรที่ควรลงอะไรไม่ควรลง
หนึ่งอย่างเลยครับพี่ดูก่อนว่าคลิปเนี่ยมันสามารถลงไปแล้วเขาจะเสียหายไหมเห็นหน้าเขาไหมเขาอนุญาตให้ลงไหมเนี่ยครับพี่ถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่สามารถลงไปได้คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปเสียนอกจากจะเห็นหน้าเราเองอย่างนี้ได้แล้วก็ไปปรับเสียงเขาเอาแค่นั้นประมาณนี้พี่ถ้าเกิดรู้ว่าลงไปแล้วไม่ดีแน่เราก็ไม่ลงดีกว่า ใช่ครับพี่แล้วก็ป้องกันทั้งตัวเราแล้วก็ลูกค้าเองด้วยประมาณนี้ครับพี่เพราะว่าเราทำงานกับ ในโลกออนไลน์อะพี่มันดาบสองคมอะครับพี่ ถ้าเกิดพลาดนิดเดียวก็จบอะไรประมาณนี้ครับ โอ้พี่มันเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลยพี่ว่าหนึ่งเลยพี่เมื่อก่อนจาก ไม่ค่อยมีเงินเก็บ มากสักเท่าไหร่ พอผมเข้ามาอยู่ในโลกดิจิตอลเนี่ยมันทำให้ผม พอมีเงินเก็บบ้างพออยากได้อะไรก็ซื้ออยากไปไหนก็ได้ไปอะไรประมาณนี้ครับพี่อีกอย่างในแง่ของผมที่ผมได้ก็คือความสุขส่วนตัว เพราะว่าผมเป็นแบบเนี้ย คนที่ดูผมอ่ะเขาก็จะชอบผมในแบบนี้ชอบในแบบที่มีรอยยิ้มแล้ว ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวเองครับพี่เอาง่ายๆเลยครับภูมิใจในตัวเองว่าตัวเองมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ หนึ่งเลยครับพี่โทรศัพท์เรามีกันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วสมัยนี้ก็มีคนใช้โทรศัพท์กันหนึ่งเลยครับพี่ TikTok อะครับ TikTok Facebook คลิปเรียวอะไรต่างๆตรงนี้ครับพี่มันสามารถสร้างรายได้ทั้งหมด และอีกหนึ่งอย่างคนเล่น TikTok ครับพี่เล่นไปเล่นมาถ่ายคลิปตลกๆปุ๊บ มีผู้ติดตามถึงพันผู้ติดตาม 5,000 10,000สามารถปักตะกร้าเพื่อเป็นรายได้ได้พี่มันไม่ใช่แค่ว่าจะถ่ายคลิปตลกเพื่อเอาความสุขให้คนชอบแต่มันสามารถสร้างรายได้จากโลกดิจิตอลได้หรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตที่คนเราใช้อยู่นั่นแหละครับพี่ วิดีโอที่เรา ถ่ายลงไปพี่มันไม่ใช่แค่จะเอารายได้อย่างเดียวไม่ใช่นะพี่วันหนึ่งถ้าเกิดเราหมด passion ในอารมณ์นั้นแล้วเรากลับย้อนกลับไปดูอะครับพี่มันสามารถเห็นตัวเองในมุมที่มีความสุขได้ดีมากเลยครับพี่ มันไม่ใช่แค่การสร้างรายได้ไม่ใช่แค่การให้คนรู้จักเราในโลกออนไลน์แต่เป็นในมุมของเราที่แบบวันหนึ่งเนี่ยเราทำไปเรื่อยเนี่ยหมด passion แต่ย้อนกลับไปดูตัวเองในเมื่อก่อน มันจะเห็นตัวเองมีความสุขในเมื่อก่อนมันอาจจะมี passion ขึ้นมาอีกครับพี่
จากเรื่องราวของแบงค์นะครับ เราไม่ได้เห็นแค่ชีวิตของไรเดอร์ แต่เราเห็นคนคนหนึ่งที่ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือทำมาหากิน สิ่งนี้คือหัวใจของเข็มทิศชีวิตดิจิทัล ในทิศที่เรียกว่า Digitally Productive Digitally Productive นั้นคือการรู้ว่าควรจะใช้ดิจิทัลตรงไหน เพื่อให้เกิดประโยชน์และก็สร้างสรรค์ ในชีวิตของแบงค์เองเนี่ยดิจิทัลไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือแอปที่ทำให้มีรายได้ เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาส และเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนแรงงานให้กลายเป็นคุณค่าใหม่ ถ้าเราจะถอดบทเรียนจากชีวิตของแบงก์ออกมานะครับ จะเห็นว่ามีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 2 อย่างด้วยกัน ซึ่งใครๆก็เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ได้ ประการแรกนะครับ การเข้าใจเทคโนโลยีพื้นฐานก่อนใช้งาน แบงก์เขาไม่ได้เริ่มจากการเป็นครีเอเตอร์แต่เขาเริ่มจากการใช้เทคโนโลยีเป็น เข้าใจอุปกรณ์แอป แล้วก็แพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ทุกวัน นี่แหละครับคือรากฐานของการใช้ดิจิทัลอย่างมีทิศทาง ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อหาของ DigitallyReady ในบทที่ 1 Digital Fundamental ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วคำว่าดิจิทัลมันคืออะไรครับดิจิทัล DIGITAL มันคือข้อมูลกระบวนการการที่อยู่ในรูปแบบของรหัส 0 และ 1 ซึ่งเราเรียกว่าเป็นระบบเลขฐาน 2 หรือ binary system เทคโนโลยีดิจิทัลนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไกลตัวอีกต่อไปครับ มันคือเรื่องของชีวิตประจำวันแล้ว มันคือเรื่องของอนาคตด้วยในเวลาเดียวกัน และเป็นเรื่องของเราที่เราจะต้องเข้าใจเทคโนโลยีทำให้เราเข้าใจโลกทำให้เข้าใจคน และเข้าใจโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังเดินทางเข้ามา และเขายังใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อสร้างโอกาสจากไรเดอร์หนึ่งคน แบงค์ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เปลี่ยนงานประจำให้กลายมาเป็นคอนเทนต์ นี่คือการใช้ดิจิทัลเพื่อต่อยอดกับงาน ไม่ใช่แค่ทำงานแทนคน ตรงเนี้ยก็ตรงกับเนื้อหาใน DigitallyReady ของสมาคม DTech ของเรานั่นก็คือ
ไม่ใช่แค่คอนเทนต์ดี แต่ต้องเล่าเรื่องได้ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ดีไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องเล่าเรื่องได้ สื่อสารได้ และปลอดภัยกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชม คนที่อยู่ในเนื้อหา หรือแม้แต่ตัวเราเอง เนื้อหาที่ดีคือคิดก่อนทำ วางแผนก่อนโพสต์ เคารพผู้อื่น และอย่าลืมว่าโลกออนไลน์มีคนดูจริง อย่าทำแค่ให้เสร็จ แต่ทำให้ใช่
GPS นั้นอาจจะบอกได้ว่า วันนี้เราจะไปถึงปลายทางไหน แต่สิ่งที่แบงค์ทำคือการเลือกทิศชีวิตของตัวเอง ด้วยการใช้ดิจิทัล ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันพาเราไปเฉยๆ ถ้าเรื่องราวของแบงค์ทำให้คุณเห็นว่าดิจิทัลนั้นสามารถเป็นโอกาสได้จริง คุณเองก็สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้และพัฒนาทิศทางชีวิตดิจิทัลของตัวเองได้ สมัครสมาชิกและเข้าไปเรียนรู้ได้ที่แพลตฟอร์ม digitalvaccine.me